สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa วันนี้เราจะมาทำแอ๊ปเห็ด แอ๊ปเห็ดหรือว่าห่อหมกเห็ดเนาะ วันนี้ก็จะมีเห็ดออรินจินะเจ้า ตะไคร้พริกขี้หนู ขมิ้น แล้วก็ผักชีฝรั่ง อ่าเรามาดูขั้นตอนต่อไป เราจะเอาอ่าตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็ขมิ้นนี่ไปโขลก โขลกแล้วเราดูขั้นตอนต่อไปเนาะเจ้าเนาะ ไปก่อน โอเคเราจะเอาพริกคลุกกับเห็ดออรินจิ เครื่องพริกที่เขาโขลกตะกี้มีจะไคร้ขมิ้น แล้วก็พริกขี้หนู เราจะโขลกรวมกันเลย เอาโขลกรวมกัน เราจะโขลกรวมกันไปเลย ก็ตามด้วยผักชีฝรั่ง เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง
เจ้า
ตามด้วยเกลือ ใส่เกลือน้อยจะได้มีรสชาติ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ ยิบกระปุกพริก
มันต้องมีสองจอน เออนั่นสองจอน
ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง โอเค แล้วก็ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยลงไปนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม ตอนนี้เราก็คลุกเลยเจ้า คลุกให้มันเข้ากันเลย คลุกให้เข้ากัน ถือกล้องดีๆลูก คลุกให้เข้ากัน แล้วเราก็เอามาใส่ใบตอง ใบตองนี่เราก็จะใส่ เออ มันกระเด็นกระดอนเนาะ ขนาดมันมีชีวิตมันยังกระเด็นออกจากถ้วยได้เนาะ เออ เอ้ย นี่หันก็ อ่ะ เราก็จะมีใบนั่นเนาะ ใบขมิ้นหอมทั้งปื้น เพื่อความหอม เราก็จะเทใส่ใบตองแล้วเราก็จะห่อ แล้วเราก็จะเอาไปปิ้งเลยนะเจ้า โอ้โห ห่อใหญ่ แล้วเราก็จะไปเอาปิ้ง โอเค เอาไป ปิ้งในเตาเตาไฟ โอ้ห่อใหญ่เกินเดี๋ยวก่อน ทำห่อก่อน มันใหญ่เกินไป มันจะเป็นอะไรเนี่ย มันห่ออุบมุบเลยเนี่ย ห่อใหญ่อุบมุบเลยเนี่ย อุบมุบแปลว่าอย่าง
หมูหู
ใหญ่คือมันใหญ่เกิน ใหญ่อุบมุบ โอเค
แม่ปสุภาเฮ็ดมาขึ้น
โอเค ได้ได้ได้ อ่าเฮาห่อเรียบร้อยแล้วทีนี้เราถึงขั้นตอนของการปิ้งเนาะ ปิ้งซุกแล้วเรามาดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะเจ้าเนาะ เราเอาขึ้นเตาปิ้งแล้วเนาะ ถ้าซุกแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรเฮามาพอนะกันเนาะเจ้าเนาะ หน้าตาแอปเฮดก็ประมาณนี้นะเจ้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวเจไม่จำเจ by sopa ตัวเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า